สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาไต่แรงค์ ไอ ดี ไก่ไปแกรนด์มาสเตอร์นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป อี พี ที่เจ็ดแล้วนะ คลิปนี้นะครับผมได้สุ่มทีมเล่นไปนะ แล้วเจอเพื่อนร่วมทีมปากแซบนะครับ ด่าผมตั้งแต่ต้นเกมเลยทุกคน ถ้าอยากรู้นะครับว่าจะเป็นยังไงก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม FREEFIRE นะครับ ผมก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop มีบริการเติมเกม FREEFIRE ทั้งแบบ ยู ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี Pass นะครับ แถมยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับ มาครับคนดูเกมแรกผมโดนบอกโคนเลย เมืองประจำเราแต่ว่าไม่ใช่เมืองประจำเพื่อนนะ โอ้โหแล้วมีที่ด้วย เป็นเรื่องแล้วเหรอเพื่อน โอ้โหวงฟ้านี่ว่าผมว่าแล้ว ตี้ชนตี้นะเพื่อน ใจเราสู้หรือเปล่า ถ้าใจสู้ก็ก็ออกดีกว่านะ หลายตี้ว่ะ หลังก็มาอีก <laughs> ดู โอ้เยอะจังอะ เพื่อนถ้าใจสู้อะรักชีวิตอะเพื่อน ออกให้ไวเลยนะ อยู่ไม่ได้แล้ว เยอะเกินไป เล่นยังไงคนดู ลืมเลยอะ รอบนอกก็มีอีก ผมไปละ โอ้โห โดนเปิดจุดอีก ไม่รู้แหละ วิ่งหน้าตั้งก่อนเลย ไม่สนใจด้วย โอเค มีตัวดีด ครับมาฮ่ารอด ใครจะอยู่ก็อยู่อะ ไม่ใช่ผมแล้วคนหนึ่ง เยอะขนาดนั้น เฮ้ย ยิงใครอะ นัวกันแล้ว คนดู เฮ้ยหน้าผมหนึ่งนี่หว่า ไม่ดาวเหรอ ดาวหนึ่ง เฮ้ย ดาวสอง อาจจะดาวน่ะ อ่ะดาว สายต่อครับผม ล่วงสามนะ ใครยิงผมอะ ผมชิดเลยดีกว่า เฮ้ยยังเหลือเยอะอยู่ หมดตีหนึ่ง เราสดอ๋อเออลิ้นพัน <laughs> ลิ้นพันแล้ว สวยเพื่อนมา วงฟ้าถิ่นเราเพื่อน <laughs> เมื่อกี้ยังวิ่งอยู่เลยนะถิ่นเรา เขาเรียกว่าไปตั้งหลักคนดู แล้วเครื่องผมหน่วงอย่างว่าเป็นอะไรเนี่ย ทำไมมันหน่วงอย่างงี้ โอ้โห เหลือจัด วงฟ้านะ แต่ว่าได้เกาะสาม เหลือไปไหน แทนที่จะฟาร์มก่อน เฮ้ย มีคน โห เต็มเลยวะ เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนกลมๆแล้ว สวยครับ ครบหน่อยนะเพื่อน อ้าว ดาวสองเลยเนี่ยว่ะ โหเพื่อนครบดีมากขอบคุณครับ ไม่งั้นผมไม่รอดแล้วถ้าไม่ได้เพื่อนไฟนี้ ขอบคุณมากครับ เอาเดี๋ยวเพื่อนเบอร์สี่โดนนะ ผมไปสนามมวยแล้วกันทุกคน ขออนุญาตเดินแยกนิดนึง นิดหน่อย ไม่หน่อยหรอกเยอะอยู่ โหแล้วมีศพด้วย แล้วมีกล่องด้วย มีเสียงฟันด้วยทุกคนแย่แล้ว ข้างใต้เท้าผมเต็มเลย มาหน่อยกับเพื่อนช่วยด้วย ใต้เท้าผมเต็มคนดูเสียงเยอะมากครับ โหใครยิงได้วะเนะ จบแล้วทุกคนผมโดนเห็นละถ้ามีประตูวาร์ปผมน่าจะโดนโถมวะ อุ้ยโอ้โห ผมอยู่ข้างบนจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมโดนเยอะจังวะ เอาเพื่อนก็โดน แย่แล้วไง คนดูครับผมแย่แล้วครับ ถ้าเกิดว่าตี้นี้เขามีประตูวาร์ปผมไม่รอดแน่ๆ น่าจะโดนวาร์ปโถมสี่ เล่นยากไปอีก เอาไงดีอะเรา วิ่งเล่นไปก่อน ขวาไกลมาทางนี้มาคนดู ไม่ปล่อยผมด้วยแฮะน่าจะเอาสุด ไม่น่าปล่อยผมอะ ดาวหนึ่งนะ มากระโดดยิงอะไรเนี่ยเพื่อน ข้างล่างมีตัวนึงผมอัพเล่นเลย หน้าผมเลยทุกคน ไปไหนแล้ววะ ข้างในเหรอ เม็ดหนึ่งนะ ดาว ต้องลงมาแล้วอยู่บนต่อไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวบานปลาย มีคนชุบวงนะครับ ดาว ยิงอะไรอ่ะ เขายิงอะไรอ่ะคนดู ผมว่ามาเพิ่มได้เลยทางนี้ น่าจะมีตัวมาอีกวะต้องไปลงกับเพื่อนละ ไปแล้วจ้าเพื่อนรอด้วย ซิปเวย์มีนะครับเพื่อนยิงเปิดจุดละ อ่ะผมกินน้ำมาทุกคน เสียงอาจจะแปลกๆเมื่อกี้คอแห้งนะ มาแล้วเพื่อนกำลังไปครับ มีกี่ตัวอ่ะ อาจจะหลายตัวหรือเปล่า ไหนวะน่ะ เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ดิ โห sorry เพื่อน รีบชุบเลย เอ้า เฮ้ย ชุบไม่ได้เหรอคนดู อ๋อผมเหรียญไม่พอ เอาตกใจเพื่อนไหมเอามั่วแล้วช็อตนี้มั่วแล้ว เราเหรียญไม่พอนี่หว่าเออลืมเลยนึกว่าชุบไม่ได้ ดาวหนึ่ง มึนเลยเมื่อกี้ผมโชว์มึนซะงั้นเลย ข้างหน้าเยอะมากครับ ถ้าเพื่อนมาเล่นหน้าไปบวกนะเอาจริง เพื่อนมาหรือเปล่า ขวาบนมี เราอยู่ในวงนะครับทุกคน แต่ว่าบนฟ้ามาแน่เลยน่าจะมาเยอะเท้าขึ้นนะเพื่อนเมื่อกี้นี้ ยังอยู่นะครับทุกคนตรงเนี้ยอุ้ยลงใหม่เต็มเลย โหบานเลยเพื่อนต้องเล่นแล้ว สวยครับ ต้องเล่นว่ะทุกคนลงใหม่เยอะมากครับ ดาวหนึ่งนะ หลังก็มาหน้าก็มี ทางนี้ยังอยู่นะ จอดเลยเพื่อนจอดเลยจอดเลย เจ็บมากครับ สวย เข้าบ้านก่อนแล้วกันเยอะมากหลังก็มาอีก หลังแล้วหลังอีกหลังเยอะมาก อย่างว่าแหละเรากลางเมืองทุกคน พี่ขวามือมา ดาวหนึ่ง ดีนะผมได้ยินเสียง โอ้โหเพื่อนโดนหมดเลย กำลังไปนะเพื่อน ชุบไม่ได้ด้วยผมเหรียญไม่มี คนบ้าเหรอเพื่อน ดาวหนึ่ง ไปแล้วผมอยู่ไม่ได้ว่ะคนดู อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้วนัวมาก น่าจะสามตัวเลยนะครับ สามถึงสี่ตัวขวาบนมาอีกคนดู เล่นไม่ได้ละเข้าบ้านกับผมขอนั่งนิ่งก่อนเลย ไม่ได้ละเยอะมากเลย เล่นยังไงอะเยอะขนาดนี้ หลังก็มาอีกนะเห็นปะคนดู ผมเล่นไม่ได้แล้ว เฮ้ยทางนี้มีตัวนี่หว่าใช่ปะ เห็นนะเมื่อกี้นี้เสื้อส้มเออใช่ด้วย ดาวนะ
Team Wipeout.
บ้านหน้าผมน่าจะตี้เต็มนะครับไอ้บ้านเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นไปเห็นสองสามตัวเลยอะ เหลือสี่คนนะครับทุกคน โอเคดาวหนึ่ง
Killing spree.
ชุบเพื่อนโอ้โหชุบรัวๆแน่เลยวะ ผมน่าจะเล่นยากแล้วถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเขาได้ชุบเพื่อนนะนะ อุ้ยโอ้โห โอ้ อะไรวะโดนข้างๆยิงอ่ะ โอ้เสียดายทุกคน อุตส่าห์เล่นถึงมาตั้งนานข้างๆมา โอ้ย <laughs> สิบสี่คิวครับ damage แปดพันสองร้อยนะ ไปครับคนดูสุ่มเกมที่สองกันต่อเลยโอ้โหเมื่อกี้ อุ้ย ข้างๆมา กำลังดูข้างหน้าอยู่เลย มาครับทุกคนเกมนี้ บาร์บนนะครับ คนเยอะจัดเลย ลงไหนกันวะ โอ้โหของไม่มีเลย ขอฟาร์มก่อนนะเพื่อน
โรงบาลกูหาของติ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะอะไรอะ เขียนชื่อไว้หรือยังไงนี่เพื่อน ไม่เห็นมีชื่อนะนี่ อุ้ยมีตัวไกลเพื่อนระวังนะ เดี๋ยวเกมนี้เบอร์สองลงมาผมไปชุบนะครับ ผมบอกเลย เจอคน toxic อย่างนี้ต้องแก้ให้เข็ด เฮ้ยวางเป้าผิด เอาเลยเพื่อนเอาเลย หลังก็มา เฮ้ยไม่เข้าหัวเลยหลังมาอีก ดาวหนึ่ง เสียงเยอะมากคนดูมาเต็มเลย ต่อต่อพอเล่นไม่ได้วะ นั่นไง สวยครับเพื่อนมีอีกไหม เอ้ยยังเหลือ จะดาวแล้วเพื่อน
Team Wipeout.
หมดตี้ เฮ้ยเบอร์สองดาวไม่ชุบดีกว่า ชุบเบอร์เบอร์สี่พอนะ เบอร์สองไปไปซื้อไปก่อนไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ผมไม่เห็นผมไม่เห็น <laughs> มึนจัดอะ ผมนี่มึนจัด ผมแกล้งมึนจริง เผลอๆไม่ได้แกล้งด้วยสงสัยมึนจริงผมเนี่ย ไม่รู้ว่าบาร์กลางมีอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรีบไปเล่นชุบเพื่อนก่อน อุ้ยเต็มเลยทุกคนบาร์กลาง ซ้ายมือก็มีอีกเอ้ยผมไม่ไปละ เหรียญไม่มีด้วยรอก่อนนะเพื่อน รอก่อนนะครับเบอร์สาม ข้างล่างนี้นะ ตี้ไหนมาตี้ไหนวะเนี่ยเยอะไปหมดเลย เพราะว่าทางตู้ก็มีนะทุกคน ทางตู้ก็ยิงกัน ทางนี้ก็เล่นกัน นัวจัดเลยวะ ไปละช่วยเบอร์สี่ก่อน ชุบก่อนละกันผม ปล่อยเพื่อนเล่นกันไป น่าจะไหวนะ น่าจะแค่ตัวเดียวอะหรือเปล่าโอ้โห ส่งไม่ดีแล้วเจอลูกซองสวยครับเอ้ยไม่สวย เบอร์สองยิงไม่สวย เงียบกริบเลยคนดู อุ้ย ของเต็มเลยอะ แต่ว่าเงียบกริบเลย เฮ้ย เพื่อน เอ้า ผมเมื่อกี้เขายืนนิ่งคนดูเปิดช้าไปโอ้ เสียดายครับรอก่อนเผื่อมีตัวหัวมาเพิ่ม ผมรอแป๊บ โดนแล้วไง นั่นไง เจ็บแล้วนะเพื่อน ไม่ดาวหรอ ดาว มีมีอีกไหมนะหัวยี่ห้อยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเบอร์สองไวจังอ่ะเว้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหดูทำตัวดิ มาดาผมต้นเกมยังทำอย่างนี้อีก สรุปถ้าเข้ามาด้วยกันหมดนี่ฮาเลยนะคนดู ผมนี่โดนลุมเละนะถ้าเข้ามากันหมดเนี่ย โดนเละเลยอ่ะ แต่ว่าไม่น่าใช่หรอกมั้ง สวย สวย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  สวย สวยมากสวยมากสวยมาก ทำดีใครยิงอ่ะ กำลังไปครับเพื่อนรอก่อนนะครับ เฮ้ยหลายตัวแน่เลยวะ ใจเย็นนะเพื่อนไม่ปาดนะเพื่อนไม่ปาดนะ เฮ้ยตัวเดียว ไม่ตัวเดียวแล้วอะไรไงเพื่อนเพื่อนไม่ได้มุมอับอะเพื่อนไปเล่นช่องแคบทำไมอะ เพื่อนไปเล่นช่องแคบมาลากาซะแล้ว อุ้ย น่าจะตีตึงนะตีเนี้ยดูชื่อละ มีเสียงสไนด์ด้วยทุกคนซ้ายมือผมได้ยินเสียง เล่นอ้อมด้วยโอ้โหเล่นก็เป็นงานจัดเลย อ๋อคุณภาพกันนะ ผมว่าแล้วได้ยินเสียงสไนด์ เปิดวืดโอ้โหดาวหมดเลย เพื่อนไปหมดแล้วผมจะอยู่ยังไงอะ เหรียญก็ไม่มีครับ โอ้คนดูเต็มเลยอะ ไม่ได้ว่ะมีสไนด์ ผมอยู่ไม่ได้นะกลับก่อน เฮ้ยไม่โดดให้อ่ะ ไปแล้วจ้า ดาวหนึ่ง ลากให้ไวเลย เขาเหมือนจะตี้เต็มนะครับเนี่ย มีตัวสไนด์ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าสไนด์อะไรวะ บาเลตหรือเปล่าวะ ชุบไม่ได้อยู่ดีนะ ตีไข่วะน่ะนั่งแช่เบ้าอะไรอย่างนั้นน่ะ เอาอยู่ดาววะน่ะเอ้า ทำไปเล่นไป ผมชาร์จเลยตัวสไนด์เนี่ย น่าชาร์จได้อยู่ เขาไปไหนน่ะช่วยเพื่อนเหรอ เอาเลยเพื่อนเล่นกันเลย เจ็บอยู่นะ ดาว มีเหรียญไหมน่ะ ชุบได้อยู่คนสองคน ชุบไปก่อน ไม่ได้แล้วผมลงไปแล้วคนดู ไปแล้วจ้าไม่ไหวเดี๋ยววงแรงมาก ไปก่อนโอ้โหผมชุบเบอร์สอง โอ้โห ลืมดู อู้เซ็งว่ะ เป็นเรื่องที่เซ็งที่สุดบอกเลยชุบเบอร์สองเนี่ย เซ็งปัดเลย ร่วงเลยนะอะไรมานั่งทำอะไร มาสนใจด้วยผมไปเลย มีคนด้วยในบ้านนี้ หนึ่งคนครับ ร่วง ตีเปลี่ยนด้วยนะ ไปผมหนีเลย ผมหนีเลย เบอร์สองจะเป็นยังไงก็ช่าง เบอร์สองจะเป็นยังไงก็ช่าง ผมไปแล้ว ดูแลตัวเองแล้วกันเพื่อน ในเมื่อนายเก่งมาก ลอยลำไปแล้วหนึ่ง ผมไปก่อน เบ้ง ดาว จุกจุก แบบนี้จุกจุกนะผมอะ ชุบเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าผมไปยากอะ ยิงผมไม่หยุดเลยบ้านนั้น ได้อยู่นะ พอได้อยู่ ผมชุบเบอร์สองอะ แม่งเอ้ย เซ็งตัวเองว่ะ ทำอะไรลงไปวะน่ะ ไปแล้ว บึ้นบึ้น บลื่นบลื่นบึ้นบึ้นแล้ว นั่นแน่ นั่นแน่ มีอะไรบ้างวะเนี่ยผม ไม่ค่อยมีอะไรเลย มาแล้วทุกคนซ้ายมือ เอาเป็นไรอ่ะ โอ้ย เอ้ย เป็นไรอ่ะ ดาว เป็นไรอ่ะ ยิงไม่ถูกเลย หลังเนินมีครับเพื่อน เฮ้ย ไม่เข้าหัว เกือบแย่ ใครวาร์ปมาวะ เฮ้ย เบอร์สองมาทำไมตรงเนี้ย ไป อะไรเพื่อนทำดิ ปล่อยซึมเลย เฮ้ย ดาว ทำดีมากเพื่อน ยิงดาวไปเลย แม่งเอ้ย มากันให้เต็มเลย ไม่โดนเลย โอ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วผมยิงอะไร ไม่ <laughs> เป็นไรทุกคนถือว่าเกมนี้มายำเบอร์สองนะ ถือว่าแบบเขามาด่าผมต้นเกมมาด่าผมทำไมอ่ะ แล้วด่าแบบด่าแรงด้วยนะ เกินไป โอ้โห แล้วผมเล่นแบบไม่มีทรงเลย ยิงอะไรปาดเป็นกบ โดดเป็นกบอะไรไม่รู้ที่แบบพูดอ่ะ <laughs> ยิงไม่โดนเลยผม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เน้นฮานะ ไม่เน้นแบบจริงจังเท่าไหร่ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ